แชร์แชร์แชร์เชิญเข้ามาเลช่องโตลงกรุง ขอบคุณพี่ป้านะลุง ช่องโตลงกรุงมีเรื่องจะแชร์ สาระมีบ้าง บางทีไม่มียังแชร์ ช่องนี้บันเทิงแน่ๆ เชิญเข้ามาแลช่องโตลงกรุง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นทางช่องโตหลงกรุง กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรายการต่างๆของทางช่องโตหลงกรุง ท่านผู้ชมเปรียบเสมือนลูกค้าผู้มีพระคุณยิ่ง ทางช่องโตหลงกรุง ขอมอบคำอวยพรนี้แทนคำขอบคุณจากใจจริงครับ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยประสบแต่ความโชคดีมีชัยด้วยกาลนานเทิน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโตหลงกรุง กับรายการ ช่วยส่องพระ <laughs> อย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้วนะครับว่า ผมไม่มีความรู้เรื่องพระนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องโตหลงกรุงมีพระดีมีมงคล มาร่วมให้ท่านผู้ชมช่วยส่องกันหน่อยครับว่าพระนี้ เป็นพระเนื้อเป็นยังไงมวลสารเป็นยังไง พระมีการผ่านการปลุกเสกมาหรือไม่ นะครับ เหมือนที่เคยเรียนไปแล้วนะครับว่า ถ้าเป็นเซียนพระระดับปรมาจารย์แล้วก็ <laughs> ฟ้าแลบแป๊บอยู่ในที่มืดนะครับจะรู้ทันทีพระนี้คือพระอะไร เป็นพระที่ผ่านการปลุกเสกมาหรือไม่นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้นี่ก็คือสมเด็จพระนางพญาครับ ที่จะให้ท่านผู้ชมช่วยส่องกันหน่อยนะครับว่า เนื้อมวลสารเป็นยังไงนะครับ พระนางพญาแห่งวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกซึ่งนิยมกันว่าเป็นราชินีแห่งพระเครื่อง พบอยู่ในพระเจดีย์และบริเวณวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก คาดว่าพระนางพญา สร้างขึ้นเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2007 ถึง 2025 เป็นพระเครื่องที่มีเลิศพุทธคุณ วาสนาอำนาจ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี บารมีเมตตามหานิยม ท่านผู้ชมครับ แต่นั่นก็คือต้องเป็นพระแท้ จากวัดพระนางพญาในสมัยนั้นจริงๆนะครับ ถึงจะเป็นดังที่ผมได้กล่าวประวัติมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เอาละครับ ก็เกรงใจท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะรบกวนเวลามากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ ที่เข้ามา รับชมแล้วก็ช่วยส่องพระกับผมนะครับ มีอะไรแนะนำเม้นส่งมาได้นะครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ